นะถามว่าถ้าไม่ระบายอากาศออกมันจะเป็นยังไงนะนี่ครับผมมันจะเป็นอย่างนี้นะ อาหารกุ้ง เราจะปั่นนะครับรอบนี้เราจะใช้แบบ หมักประมาณ ห้าถึงเจ็ดเดือนแปดเดือนใช้ได้นะครับผมตัวนี้นะ นี่ครับผม จะเป็นแบบนี้นะครับก็จะเหลือแค่ประมาณนี้นะผมจากล้นชามนะตอนที่เราทำ เราขยำให้มันเข้ากันยุเข้ามาแล้วมันก็จะเหลือประมาณนี้นะแล้วผมใส่ถังไปเลย อัดลงแน่นๆหน่อยนะครับผม เรียบร้อยนะผมนี่นะ ครับผมก็สวัสดีเพื่อนพี่ๆน้าๆนักตกปลาทุกท่านนะครับผมและสวัสดีท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ เรามีโอกาสว่างนะครับนะได้มีโอกาสหยุดงานก็ไม่ได้ไปออกหมายตกปลานะครับผมก็เลย หา ได้หัวตาลมานะผมได้ไอ้ ตาลมานะครับผมนี่นะได้ตาลมา จาก อันนี้ไป ขอมาจากน้าอันนะครับผม น้าอันก็แบ่งมาให้นะครับผมใช้แกเอามาทำเหยื่อแล้วใช้ไม่หมดนะครับผมก็เลยแบ่งมาให้เรานะเป็นตาลยีมาแล้วเรียบร้อยนะครับผมนี่นะเป็นแบบนี้นะ น้าอันคนหลังคันนะผมน้าอันคนหลังคันนะ อยู่ในนี้ก็มีสามโลนะครับนะนะสามโลนะ ก็ยังหอมใหม่อยู่เลยครับผม แช่ตู้เย็นไว้นะ วันนี้เราจะมาหมักหัวตาล แบบ ใช้ไว้นะครับนะประมาณห้าเดือนห้าเดือนขึ้นไปก็ใช้ได้แล้วนะครับผม ไม่ต้องรอให้ถึงปีก็ได้นะครับผมสูตรนี้จะเป็นสูตรใช้ไวนะสำหรับนานามือใหม่หรือว่า นานาที่อยากลองทำตามหรือยังไม่มีหัวตาลนะครับผม ก็อยากลองหมักตามน้ำมี่ก็ ลองทำตามดูคลิปนี้ได้เลยนะครับผม คลิปนี้เราก็เคยทำมาแล้วสองสามรอบนะครับผมก็ถือว่า พอได้อยู่นะครับผมพอได้อยู่ สำหรับไอ้ วิธีหมักชิปหัวตาลแบบนี้นะครับผม ข้อดีก็คือหนึ่งเร็วนะครับผม จะใช้ได้เร็วนะครับผมแต่ถามว่า สีชิปจะเหมือนชิปที่เราใช้หมักหนึ่งปีหรือเปล่าไม่ไม่เหมือนนะครับนะตัวนั้นจะเป็นหมักแห้งนะ ตัวนี้ถ้าหมักออกมาแล้วมันจะเป็น น้ำน้ำมันๆนะครับผม เขาเรียกตาลเชี่ยวนะผมตาลเชี่ยวนะสูตรตาลเชี่ยวนะ ตาลเชี่ยวใช้ผสมเร็วนะครับผมตัวนี้ก็ ใช้ได้ดีกับปลาเกล็ดเกือบทุกชนิดนะครับนะ ก็ผมก็เคยทำมาแล้วสองถังนะสองถังสักถังนี้ก็ถ้าทำเสร็จก็เป็นถังที่สามนะครับผม สำหรับสูตรนี้นะ ก็พอได้ตัวอยู่นะครับนะพอได้ตัวอยู่ ก็สำหรับนานาที่ชอบความที่ว่าไม่มีหัวใช้อยากทำแล้วใช้เร็วอย่างนี้นะครับผม เพราะว่าถ้าจะทำเหมือนตามคลิปที่ผ่านมาที่ผมแนะนำมันก็นานเกินนะครับผม ก็มีนานาหลายท่านเลยที่ทักมาทาง Facebook ทางแชททางอะไรนะครับผม มาขอสูตรที่ว่าหมักเร็วได้ไหมผมก็ได้แนะนำไปหลายท่านอยู่นะครับผมว่าให้ทำแบบนี้แบบนี้ แต่วันนี้ก็จะมาทำให้ชมอีกรอบนึงนะครับผม ว่าทำแบบไหนนะ ตัวนี้เป็นอาหารกุ้งนะครับ อาหารกุ้ง เราจะปั่นนะครับ รอบนี้เราจะใช้แบบ หมักประมาณ ห้าถึงเจ็ดเดือนแปดเดือนใช้ได้นะครับผมตัวนี้นะ ใช้หนึ่งโลครับผมอาหารกุ้งหนึ่งโล อ๋อปิดไปเลย นี่ครับผม นี่ครับผมอาหารกุ้งนะ โลละห้าสิบห้าบาทนะเราจะใช้หนึ่งโลนะในการหมักเหยื่อ ต่อไปเราจะปั่นอาหารไก่นะครับผมอาหารไก่นะ อาหารไก่แล้วก็ใส่หนึ่งโลครับผม โลละยี่สิบห้าบาทเหมือนกันนะผมอาหารไก่ ปั่นให้ละเอียดกันครับ เราใช้เครื่องปั่นตัวนี้ปั่นนะหรือว่าถ้าไม่มีเครื่องปั่นตัวนี้ก็ ใช้เครื่องปั่นเหยื่อเราปั่นได้เลยนะครับผมอาหารไก่นะ ใส่ทีละน้อยครับผมใส่เยอะไม่ได้เครื่องปั่นพังนะ ปั่นน้ำผลไม้ ทีนี้ครับผม โอเคครับผมเนื่องจากไอ้ตาลเราเยอะนะครับผมตาลเราเยอะเราก็เลย ซื้อพวกวัตถุดิบมาเยอะนะส่วนตัวนี้ก็เป็นปลาป่นนะครับนะ ปลาป่นนะ ปลาป่นนี้ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับผมแล้วแต่นะๆเลยนะครับผม ส่วนผสมก็จะมีปลาป่นนะครับผมผมผมใส่สองห่อเลยนะครับ เพราะว่า มันเยอะนะหัวตาลเราสามกิโลเลยนะตาลเราสามกิโลเยอะ เราก็จะใช้ปลาป่นสองห่อ ส่วนในนี่ก็ที่ปั่นไว้เรียบร้อยนี่ก็เป็น ไอ อาหารไก่นะครับผมอาหารไก่กับ อาหารไก่กับอาหารกุ้งผสมกันแล้วนะครับผม เราก็ได้ถ่ายทำวิธีการปั่นไปให้ดูแล้วครับผม ส่วนแยมโรนี่ใช้เยอะนะครับนะใช้สองถุงเลยนะ เพราะยี่ห้อไม่ซ้ำกันเลยนะครับผมเพราะว่า ไปซื้อมาจากทางร้านมันหมดนะครับผมได้ยี่ห้อไหนก็เอามายี่ห้อนั้นนะครับผม สำหรับนะนะที่จะทำตามก็ยี่ห้อไหนก็ใช้ได้นะครับผมนี่นะผมเอามาทุกยี่ห้อเลยนะ แต่ถ้าจะให้ดีก็เป็นแยมใบเตยแยมช็อกแบบนี้ก็จะดีนะครับผมนี่นะ เน้นเป็นแยมใบเตยหรือว่าเป็นแยม วานิลาอย่างนี้นะครับผมก็จะดีนะเพราะว่ามันจะไม่เปรี้ยวนะ ถ้าน้าท่านไหนชอบเป็นแนวทางที่หมักปลายี่สกก็เป็นแยมส้มอย่างนี้ก็โอเคนะครับผม ตัวนี้จะติดเปรี้ยวนะครับผมติดเปรี้ยวเพราะมันเป็นแยม รสส้มด้วยนะครับผมรสส้มนะ แยมช็อกแยมใบเตยแยมส้มนี่จะไม่เหมือนกันนะผมรสชาตินะส่วนสายปลานิลก็ใส่แยมนี้ก็จะดีนะ ผมบอกไปตอนแรกนะ แต่จะไปกันแบบเร็วๆนะผมขนมปังนี่ก็เราจะใช้ แยมโลแยมโลสิบสองถุงนะผมลืมบอกนะใช้สิบสองถุงเลยนะเพราะว่ารอบนี้จะหมัก หมักแบบเยอะๆไปเลยนะครับผมทีเดียวนะเพราะว่าชามเราใหญ่นะครับผม <laughs> รอบนี้เราไปซื้อชามใหญ่มาแล้วเราจะหมักแบบเยอะทีเดียวเลย ขนมปังเราจะใช้ห้าโลครับผมห้าโลนะ ขนมปังแบบถุงมัดยางหรือว่าแบบไหนก็ได้นะครับผมที่นานาสะดวก ขนมปังเราใช้ห้าโลแยมโลใช้สิบสองถุงนะ โอเคครับผมก็ วิธีการหมักก็ รอชมอีกทีนึงนะครับผมเพราะว่าเราจะทำการเคี่ยวตาลให้ดูนะครับผมเคี่ยวตาลแล้วก็ส่วนผสมก็จะมีอีกอยู่นะครับผมมีอีกอยู่นะ เดี๋ยวไปดู ขั้นตอนการเคี่ยวกันต่อนะแต่รอบนี้ก็จะ เทให้นานาได้รับชมนะ ทีนี้ก็มีอยู่เดี๋ยวเช็คให้ดูครับผมมีหนึ่งขนมปังนะครับผมสองยำโลสาม สามเป็นหัวเชื้อปลาป่นนะสองห่อ สี่เป็นหัวอาหารไก่นะผมห้าเป็นหัวอาหารกุ้งนะผม อยู่นี่ก็มีห้าอย่างนะผม ตอนนี้ห้าอย่างแล้วเราจะเอาใส่ชามไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ไอ เคี่ยวตาล ว่าจะใส่อะไรบ้างก็รอรับชมกันต่อไปนะครับผมสำหรับตอนนี้เราก็จะเทนี้ใส่ในชามไว้ก่อนนะโอเคครับผม ถ่ายตอนเทครับ นี่ครับผม จะเป็นแบบนี้นะครับ หัวเชื้อปลาป่นนะเทออกมาแล้วจะเป็นแบบนี้ครับผมอันนี้คือเพิ่มความคาวนะครับผมสำหรับ เพิ่มความคาวสำหรับไอ เอาไว้ ตกปลาที่ชอบกินเหยื่อสดนะครับผมไส้เดือนกุ้งอะไรแบบนี้นะครับผมเพิ่มความคาวเข้าไปอีกนะนี่นะ ปลานิลที่ชอบกินเหยื่อสดดีๆเราใช้ตัวนี้ช่วยก็พอพอช่วยได้นะครับผมสำหรับ นานามือใหม่นะ ใส่ ใส่สองห่อครับผมสองห่อนะ ก็ประมาณนี้นะ โอ้เยอะแล้วครับผมขนาดขนมปังแค่อย่างเดียวก็เยอะแล้วนะ ต่อไปก็เราใส่แยมโรครับผมไปอย่างเร็วๆนะครับผมจะตัดคลิปแบบเร็วๆเลยนะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาของท่านนะครับผมใส่ทั้งหมดเลยครับผม เกือบลืมไปเลยนะครับนะอีกอย่างหนึ่งครับผมอีกอย่างหนึ่งมะพร้าวครับผมที่ใส่ไปพร้อมกับขนมปังนะตอนนี้ใส่ไปแล้วนะผม แอดมินแพนกล้องให้เพื่อนๆชมเลยครับผมมะพร้าวนี่สองโลนะครับนะสองโลนะมะพร้าวขูด มะพร้าวขูดไม่คั้นน้ำออกผมสองโลนะนี่นะผมลองแอดมินลองหันให้ เพื่อนๆนานาชมนะครับผมนี่นะ ใส่มะพร้าวขูดไปสองโลนะครับผมตัวนี้จะช่วย เรื่องความมันนะครับผมตัวนี้เป็นมะพร้าวขูดส่วนสูตรของเราจะไม่คั้นน้ำออกนะครับนะนะ หรือนะบางท่านก็แนะนำมาว่า บางท่านบอก ไปซื้อเอาถูกๆก็ผมที่เขาคั้นน้ำออกนะแต่สูตรเรานี่จะไม่คั้นน้ำออกนะครับผม เพื่อเพิ่มความมันนะผมเพิ่มความมันให้เหยื่อนะ โอ้ขนาดชามใหญ่ยังล้นครับนะ ทำทีหนึ่งทีหนึ่งนี่ ต้นทุนในการทำนี่ก็เยอะเหมือนกันนะครับนะเกือบพันนะทำทีหนึ่งทีหนึ่งนะ พอมะพร้าวนี่สองโลก็ร้อยกว่าบาทนะผม สิบนะ นี่ก็ทำไว้ใช้นะครับนะทำไว้ใช้นะ สำหรับเหยื่อตกปลานิลของเราก็ต้นทุนสูงกันนะผม ใช้ไปหลายอย่างเหมือนกันนะกว่าจะได้ออกหมายกว่าจะได้ตกแต่ละที อย่างว่าแหละครับนะนะออกหมายแต่ละทีเราก็ต้องมั่นใจนะครับผม มั่นใจว่าเราทำมาดี โอเคครับผมก็นี่นะผมคลุกเคล้าเราก็จะประมาณนี้ครับผม แยมโลมะพร้าว แล้วก็เป็นพวก ผงแต่งคาวนะผมอาหารไก่ ขนมปังนะครับผม นะล้นชามไปแล้ว นี่ครับผมก็เอาไว้อย่างนี้ก่อนนะครับผม ต่อไปเราก็จะไปทำ เคี่ยว เคี่ยวไอ้ คลิปตาลของเรานะครับผม ครับผมมาดูวิธีการเคี่ยวนะครับผมนี่นะครับผมตาลเรา สามกิโลครับผมตาลเราสามกิโลชั่งดูแล้วนะเมื่อกี้สามกิโล มีการเคี่ยวก็ ตอนนี้เราเสียบไฟไปแล้วนะครับผม อันดับแรกเราจะใส่เนยก่อนนะครับนะใส่เนยก่อนนะ เนยของเรานี่ ใส่ไปโลนึงครับนะแต่เรา เรามีประมาณแปดขีดนะ แต่ความจริงเราใส่ประมาณโลนึงนะครับผมประมาณโลนึง ตอนนี้เนยเราเหลือประมาณแปดขีด
อืม
ใส่เนยไปเลยนะครับผมอันดับแรกนะ โอเคครับผมเดือดแล้วนะ
เหมือนแบบ
เนยเดือดแล้วก็ใส่กะทินะผมกะทิกล่องนะ นี่เราก็มีสองกล่องนะ ตัวนี้ก็เหลือไม่เยอะนะผมเหลือนิดเดียวนะ เป็น กะทิอร่อยดีนะผม ใส่เข้าไปเลย ตอนนี้ก็จะเป็นห้าร้อยมิลลิลิตรนะครับผมห้าร้อยมิลลิลิตร นี่ครับผมหอมนะ กลิ่นหอม นี่ครับผมเนยเรานะไอ ตาลเรานะผมตาลเรา ใส่ถุงนี้ก่อนนะ เนื่องจากเป็นตาลที่ คั้นน้ำเองยีเองนะครับผมค่อนข้างหอมนะตัวนี้เป็นน้าอันยีมานะผม น้าอันก็ได้เอาให้เรามาใช้นะครับผมเพราะว่าจะใช้ไม่หมดนะ ใส่ไปเลยครับผม ใส่ตะตาลไปเลย โอ้แค่นี้ก็จะล้นกระทะนะครับผม ดีที่เราแบ่งเป็นสองทำสองรอบครับผมรอบเดียวไม่ไม่พอกระทะนะกระทะล้น กระทะไม่พอใส่ครับผม สามอย่างนะครับผมสามอย่างแล้ว เหมือนขนมลูกตาลเลยนะครับผมเหมือนขนมลูกตาลเลย ก็ทำการเคี่ยวนะครับผมอย่าให้ ไฟอย่าให้มันแรงมากนะผมถ้างั้นมันจะไหม้นะ ทำการเคี่ยวไปเรื่อยๆนะ อย่างที่สี่ครับผม น้ำตาลมะพร้าวนะน้ำตาลมะพร้าว ถ้าทำสูตรนี้น้ำตาลมะพร้าวจะเอามาใส่มาใส่ตอนเคี่ยวนะครับผม ถ้าทำสูตร ที่ว่าไม่ได้เคี่ยวเราก็จะใส่ไปในเหยื่อเลยนะครับผม แต่ถ้าทำสูตรนี้เราจะใส่ตอนเคี่ยวนะนี่นะครึ่งโลนะครับผมครึ่งโลนะ น้ำตาลมะพร้าวครึ่งโล เพิ่มความหวานนะผมเพิ่มความหวาน เพิ่มชีสเพิ่มความหวานนะครับผม ทำเหมือนขนมเลยครับผม <laughs> ปลานิลนี่ก็ชอบกิน คล้ายๆกับขนมเลยนะ อย่าให้ติดกระทะนะครับผมถ้าติดกระทะนี่มันจะไหม้นะ ครับผมตอนนี้เราก็เคี่ยวตาลเรียบร้อยนะครับผมนี่นะ ได้สองชามพอดีนะครับนะประมาณ สามเกือบสี่โลนะครับผมรวมน้ำตาลรวมอะไรเข้าไปนะ นี่นะอันนี้คือชุดแรกที่ทำนะอันนี้ชุดสองนะครับผม เราก็จะราดลงไปในชามนี้เลยนะครับผม นี่ครับผมตอนนี้เราเทน้ำตาลลงไปแล้วนะครับผมนี่นะ น้ำตาลทรายนะครับผม เราจะใส่สองโลนะครับผมน้ำตาลนะ เดี๋ยวเทใส่อีกถุงนึงนะครับผม เยอะเกิน นี่ผมเป็นน้ำตาลทรายแดงนะ บอกกันอีกรอบนะผมยี่ห้ออะไรก็ได้นะผมไม่จำเป็นต้องเป็นยี่ห้อนี้ก็ได้นะขอเป็นน้ำตาลทรายแดงนะผม แต่อันนี้เราซื้อมายี่ห้อนี้ก็ใส่ได้เหมือนกันนะยี่ห้อไหนก็ใส่ได้ ขนาดชามใหญ่ๆก็ล้นชามพอดีนะครับนะ คลิปที่แล้วที่เราทำให้ดูหัวตาลรอบแรกตอนนั้นก็มีนานาเข้ามาแซวว่า ว่าทำไมไม่ใส่ ชามกระบะผสมปูนเลยนะผมถ้าผมมีผมใส่แน่นอนนะครับนะ อันนี้ก็ไม่สะดวกนะผมถ้าเป็นอยู่บ้านต่างจังหวัดก็ผมใส่กระบะผสมปูนแน่นอนนะผม ใช้จอบใช้พวกคนเอาแน่นอนนะผม อันนี้มันไม่มีนะมีแค่ชามนี้ที่ซื้อมาจากตลาดก็ใหญ่สุดแล้วผมนี่นะ ใช้ได้ประมาณใส่ได้ประมาณสามสิบโลครับผมนี่นะ ชามนี้ประมาณ ยี่สิบสามสิบโลได้อยู่นะ เฉพาะขนมปังอย่างเดียวก็ห้าหกโลครับผมยามโลอีกห้าหกโลก็สิบแล้วครับผม พวกอาหารไก่อาหารกุ้งอีกนะ รวมแล้วก็ เกือบเกือบยี่สิบโลได้นะผมชุดนี้นะที่ทำอยู่นี่นะ ต้นทุนก็ประมาณสัก พันประมาณพันนะผมต้นทุนนะ แต่ใช้ได้นานนะครับนะทำครั้งหนึ่งก็ใช้ได้นานนะ ถ้าทำใช้เองนะเน้นให้ทำใช้เองนะ ก็มาแนะนำสูตรให้นะครับผม สำหรับนาๆที่มือใหม่ๆในการเข้าวงการตกปลานิลใหม่ๆนะครับ หรือว่า นาๆที่ยังไม่มีสูตรเป็นของตัวเองนะผมอยากลองทำก็ทำดูได้นะผม โอเคเราก็จะราดชุดแรกไปก่อนนะผมมันเย็นแล้วนะชุดนี้อ๋อเย็นแล้วครับผม เสร็จแล้วเราก็จะมาราดใส่ขนมปังแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะ ใช้มือน่าจะสะดวกกว่านะ นี่ครับผม ก็ยังอุ่นๆอยู่นะผมยังไม่เย็นดีเท่าไหร่ นี่ครับผมทำรถใหญ่นะ <laughs> โอ้ย คั้นให้เข้ากันนะครับผมคั้นให้เข้ากันนะ ขยำให้เข้ากันดีๆนะ นี่ก็น่าจะเข้ากันยากอยู่นะครับผมเพราะว่า เยอะนะครับผมเยอะนะ ทำแต่ละรอบนี่ ทำไว้เยอะนะครับผม เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาว่างนะครับผม นานๆที่จะมีเวลาว่าง แอดมินลองถ่ายมือให้ เพื่อนๆได้รับชมหน่อยครับผมนี่นะ พยายามขยำให้ เข้ากันดีๆนะครับผม ครับผมตอนนี้เราก็ หมักกันเสร็จแล้วนะครับผมมาดูกันนะครับนี่นะครับผม เราหมักกันเสร็จแล้ว ก็ขยำให้เข้ากันนะครับผมขยำไปเกือบสามสิบนาทีนะครับนะกว่าจะเข้ากันนะนี่นะครับผมเข้ากันดีแล้วนะ ก็ เนื่องจากที่ทำเยอะนะครับผม ยุบมาแล้วก็จะเหลือแค่ประมาณนี้นะผมจากล้นชามนะตอนที่เราทำ พอขยำให้มันเข้ากันยุบเข้ามาแล้วมันก็จะเหลือประมาณนี้นะ เราก็ เราก็จะใส่ถุงไว้นะครับนะนี่นะ สองชั้นนะครับผมใส่ถังแบบนี้นะหรือว่านาจะใส่ถังแบบไหนก็ได้นะครับผม ก็ ใส่ถุงไว้สองชั้นนะ วิธีการเก็บรักษาก็ใส่ถุงไปก่อนนะครับผมหรือว่าจะเอาไว้แบบนี้ก่อนนะครับผมหนึ่งคืนนะ เอาไว้แบบนี้ก่อนหนึ่งคืนให้แก๊สมันระบายนะครับผมเพื่อจะได้ไม่ต้องให้ ถังนี่มันพองลมหรือว่า ให้มันแตกนะครับผมก็ใส่ไปเลยนะครับผมยัดไปเลยนะ อีกห้าเดือนเราจะมาดูกันนะครับนะอีกห้าเดือนเราจะมาดูกัน ว่า จะยังใช้ได้หรือยังนะครับผม นี่นะครับผม ยัดลงไปแน่นๆเลยนะครับผม เพื่อไม่ให้มีไอ้ฟองอากาศนะครับผมถ้ามีฟองอากาศแล้วมันเสี่ยง ขึ้นรานะครับ มันเสี่ยงขึ้นรานะถ้ามีฟองอากาศ ก็แนะนำให้นะนะอัดแน่นๆเลยครับผมถังนี้ก็เป็นถังยี่สิบลิตรนะ ครับผมตอนนี้ก็บรรจุเต็มถังเรียบร้อยนะครับผมนี่นะ ส่วนสูตรของเรานี่เราจะไม่ใส่เกลือนะครับผมหรือว่านานะอยากใส่เกลือก็ได้นะครับผมในนี่นะแต่ของเราเราจะไม่ใส่นะครับผม แต่มันจะมีวิธีนะครับนะรีดออกดีๆนะ ถ้ารีดลมออกดีๆจะไม่ขึ้นรานะครับผมนี่นะ รีดแบบนี้นะรีดให้อากาศออกให้หมดนะ รีดให้อากาศออกให้หมดแล้ว มัดอย่างแน่นหนาเลยนะครับผม รีดอากาศออกให้หมดแล้วมัดถุง ให้แน่นๆนะครับนะมัดถุงให้แน่นมากๆเลยนะ อย่าให้อากาศเข้าได้นะผมระหว่างที่ยังไม่เปิดใช้นะผมเราจะหมักห้าเดือนหรือว่า ปีหนึ่งอย่างนี้เราก็ระหว่างที่ ช่วงนี้อย่าให้อากาศเข้าได้นะครับผมหรือนะนะบางคนชอบติดดมนะผมอย่าเปิดดมบ่อยนะ ถ้าดูถ้าไม่มีราไม่มีอะไรก็หรือว่า ถุงมันไม่พองแก๊สมากเกินไปก็ไม่ต้องเปิดนะครับผม ขอแค่ซีลแล้วก็ แต่ถ้าทำเหมือนที่ผมบอกมันจะไม่พองแก๊สนะครับผม หมักเสร็จแล้วก็ใส่ชามไว้ประมาณหนึ่งคืนนะผมทิ้งไว้ประมาณหนึ่งคืนหรือว่าหนึ่งวันก็ได้นะผมสมมุติทำเช้าตอนเย็นหรือว่าตอน อีกวันนึงก็มากรอกบรรจุแบบนี้นะครับผมมันมันจะไม่มีแก๊สนะ ถ้าเราปิดทันทีทำเสร็จปิดทันทีแบบนี้มันอาจจะมีแก๊สนะครับนะ แล้วก็รีดออกให้ดีๆนะรีดรีดอากาศออกให้ดีๆ ถ้ามีแก๊สก็สามารถเปิดระบายได้นะครับนะเปิดระบายออกได้แต่ว่าเวลาปิดก็มัดยางหรือว่ามัด ให้สนิทนะครับผม มัดให้สนิทแล้วก็ติดเทปกาวให้เรียบร้อยนะอย่าให้อากาศเข้าได้นะ ถ้างั้นมันจะขึ้นรานะครับนะนะหรือว่านะนะมีวิธีของนะนะเองก็ใช้ได้นะครับผม อันนี้ผมก็แนะนำสูตรของของเรานะครับผมส่วนส่วนมากของเราจะไม่ค่อย ใช้เกลือกันนะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะผมซีลเรียบร้อยอันนี้มันเหลือเราก็จะเก็บไว้สำหรับเทสนะครับผม ประมาณ ห้าเดือน หรือว่าอีกเจ็ดเดือนหรือห้าเดือน รอให้ผบ.คลอดลูกก็จะเอาไปเทสให้ชมนะครับผม จะแยกไว้ต่างหากนะครับผม เทส เพราะว่ามันเหลือถังนะผมมันเต็มถังพอดีมันใส่ถังไม่ได้แล้วมันเหลือ เราทำเยอะไปนะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้นะนะถ้ามีคำถามอะไรก็ถามมาในคลิปนี้ได้นะครับผมหรือถ้า เป็นเพื่อนทาง Facebook กับผมก็สามารถทักมาถามได้นะครับผมหรือทักถามทางช่องทาง TikTok ก็ได้นะครับผม ถ้าผมว่างก็จะมาตอบให้นะครับผม ถ้ามีเวลาว่างมีเวลาอะไรผมก็จะมาตอบให้นะครับผม โอเคครับผมสำหรับทริปนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับผมที่ติดตามรับชมกันมาจนถึงช่วงท้ายนี้นะครับผมสำหรับการ ทำชิปตาลแบบเร่งด่วนนะครับผมทำหัวตาลนะ ถ้าหมักไม่ถึงปีผมจะไม่เรียกชิปนะครับผมจะเรียกหัวนะหมักหัวตาลไว้ใช้นะครับผมประมาณ สูตรที่ว่าพอได้ตัว ที่เราเคยทำกันมานะครับผม ส่วนมากนะนะทั่วไปก็จะทำกันแบบนี้นะครับผมเพราะว่าใช้เร็วนะครับผม ต้องการให้ใช้เร็วนะ ส่วนส่วนผสมก็จะไล่รายละเอียด ลงในคลิปให้ดูอีกทีนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะ โอเคครับผมทริปนี้ก็ต้องขอลาจากจากลากันไปก่อนนะครับผมสำหรับทริปนี้ก็ต้อง ขอขอบคุณมากๆครับผมที่ติดตามรับชมกันมาถึงคลิปนี้ครับผมทริปนี้ก็ต้องลาจากจากลากันไปก่อนครับผมขอบคุณครับ ครับผมจะพามาดูนะครับผม วันนั้นที่เราทำไปนะ ทำแบบรีบๆนะครับนะ ไม่ได้ปล่อยระบายอากาศนะนะนะถามว่าถ้าไม่ระบายอากาศออกมันจะเป็นยังไงนะผมนี่มันจะเป็นอย่างนี้นะครับนะ เวลาที่ผมแนะนำอะไรไปนี่คือผมเจอมาเกือบทุกอย่างนะครับนั่นนะถึงได้แนะนำนะนะไปนะ นี่ครับผมมันจะเป็นอย่างนี้นะ พอดีวันนั้นเราทำรีบ ช่วงบ่ายนะครับนะ คือเช้าอีกวันหนึ่งเราไป เที่ยวกิจกรรมกลางปีนะครับผม ปกติจะทิ้งไว้หนึ่งวันถึงจะปิดฝานะแต่รอบนี้ คิดว่ามันจะแค่พองๆนะผมไม่คิดว่ามันจะระเบิดขนาดนี้นะ พอกลับมาถึง ฝาถังระเบิดเลยนะครับนะ นี่นะ เดี๋ยวผมจะต้องรีบเปลี่ยน ถังนะครับผมเปลี่ยนถังเปลี่ยน ถุงนะถุงแตกฝาถังระเบิดนะ ดู ว่ามันรุนแรงขนาดไหนนะผม แรงดันของแก๊สนะนี่นะ นี่นะผมมันดันขึ้นจนฝาถังแตกเลยนะ นี้เราตอนเราใส่เราใส่ไม่เต็มถังนะครับนะใส่แค่ประมาณนี้นะ ประมาณตรงนี้นะตรงขอบนี่นะ พอทีนี้มันมีแรงดันมีแก๊สนะทำให้ถังระเบิดเลย ถุงก็แตก อย่างนี้เสี่ยงต่อการขึ้นรานะครับนะต้องเปลี่ยนถุงนะ เปลี่ยนถุงแล้วก็เปลี่ยนถังตอนนี้ก็เริ่มมันๆนะครับนะ โอเคครับผมก็มาแนะนำประมาณนี้นะครับผม ที่นะถามว่าสาเหตุว่าทำไม ถึงต้องระบายอากาศหรือว่าต้องทิ้งไว้หนึ่งวันนะครับผมหนึ่งวันหรือว่าสองวันก่อนนะ สำหรับชิปหมักนะครับผมไม่ว่าจะเป็นหัวอะไรนะแต่ตัวนี้เป็นหัวตาลนะครับนะ ฝาถังนี่เป็นหนามากยังแตกครับ <laughs> นี่นะ มันพอง ผมก็คิดไว้อยู่ว่ามันจะพองนะครับนะแต่ไม่คิดว่ามันจะระเบิดนะ คิดว่า กลับมาจากเที่ยวกิจกรรมกลางปีของบริษัทจะมาเปิดระบายอากาศออกนะ แต่ไม่ทันนะครับนะแค่คืนเดียวก็ระเบิดแล้วนะ โอเคครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม